ในหนึ่งวัน Madam Sri ใช้ชีวิตแบบใดแน่ในวันข้ามปีนะคะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะคะ เดี๋ยวพ้อกันที่หม้องเฮ็ดงานเด้อพี่น้องเด้อ
ทุกคนคะ ทุกคน เราออกมาจาก เราออกมาจากตึกเนาะคอยออกมาจากตึกก็จะพูดจะไปทำงานนะคะ ไปทำงานแต่ว่าไม่มีมอไซค์เราต้องเดินเอานะทุกคน ทุกคนดูนะ นี่ ไป ไป <laughs> ย่างเอาเด้อพี่น้องเอ้ย สิบสองนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีย่างเอา วันนี้แดดเปรี้ยงเด้อกรุงเทพแดดเปรี้ยง เที่ยงกับ ตอนนี้เวลาเที่ยงกับ สามสิบเอ็ดนาที เที่ยงสามสิบเอ็ดนาทีนะคะ ก็ต้องเข้างานตอนบ่ายโมง สิบสามนาฬิกาเอ้ย สิบสามนาฬิกา ร้านจิ้มจุ่มก็เปิดคือเก่าเขาเจ้าบ่ได้หยุดเนาะ ร้านจิ้มจุ่ม ได้ไปเฮ็ดงานคือเก่า ย่างเอาก็ได้บ่เป็นหยัง แต่ว่า โชคดีอย่างอยู่ โชคดีอยู่อย่างหนึ่งคือ ช่วงนี้มันเป็นช่วงธันวาเนาะค่ะ ก็ ช่วงปลายปี แดดมันก็สิบ่แรงปานใด ตึกนี้ตึกตึกที่เขาเคยทำงาน เขาเจ้าก็หยุดปีใหม่เบิดเนาะ ทุกอย่างปิดหมดนะคะ ยกเว้นคนทำงานอย่างข้อย <laughs> ย่างเอาบ่เป็นหยัง ใช้เวลาเดินก็ประมาณสักห้านาทีนะคะ ห้านาทีก็สิฮอดแล้วเนาะ บ่ไกลปานใด โอเคค่ะ นี่ มาถึงแล้วนะคะ ปากซอย ปากซอยที่เราทำงานดูนะคะ เดอะมอลล์บางแค ทุกครั้งจะเดินข้าม สุเทื่อคอยสิย่างข้ามถนนไปนี่ รอไฟแดงนะคะ รอไฟแดงแล้วก็เดินข้าม ไปนิดเดียวนะคะ ก็จะถึงเดอะมอลล์บางแค แต่วันนี้เราจะไม่เดินข้าม วันนี้เราจะ พาทุกคนเดิน ขึ้น เอ็ม อาร์ ที แล้วก็ขึ้น ขึ้นไปตรงบันไดบันไดข้างบน นี่ ก่อนอื่นเราก็ต้องซื้อไอ้นี่ก่อน ซื้อเครื่องดื่ม ร้านประจำ ขึ้นบันไดเลื่อน เหนื่อย เราเดินไปจากปากซอยเลยตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้เป็นไฟแดง ตรงนี้สวยตอนกลางคืนสวยมากนะตรงเนี้ย สวยอ่ะ มาถึงแล้วนะคะเดอะมอลล์บางแค ถึงแล้ว แต่เราเป็นพนักงานเนาะ สวย อยากจะเดินเข้าไปค่ะ นี่ดีกว่า สวย <laughs> แต่เราต้องไปตอกบัตรนะทุกคน อันนี้ทางขึ้นห้าง เดอะมอลล์บางแค เป็นแบบนี้ นี่นะคะ เดินผ่านทุกวัน ฝั่งนู้นก็จะเป็นถนน มีความร้อนนิดหน่อย กลางคืนก็จะมีไฟไฟสวยๆนิดหน่อย เห็นไหม แต่เราต้องเช็คอินนะทุกคน เดี๋ยวขอเช็คอินก่อนนะคะ ทุกคนตอนนี้เรา
สองร้อยเก้า
มาถึงห้างแล้วนะคะเรากำลังจะ
สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้สแกนได้
ไปที่เอ่อ
มีการได้นะครับผมจำกันยาวๆเลยสามถึงสี่ชั่วโมงเลยนะครับผมเรียนเชิญนะฮะ
เราทำงานนะคะ ก็แผนกที่เราทำงานจะอยู่ชั้นสอง
สองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นพร้อมบริการห่อของขวัญให้ฟรีหรือจะเป็นตัวสีส้มของลัคกี้
ชั้นสองของห้าง เดี๋ยวให้ดู ให้ดูว่าทำงานอยู่ตรงไหนนะคะเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะ
จากราคาปกติหนึ่งพันบาทเหลือเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมด้านนี้เลยนะฮะลูกค้าท่านใดที่มีเสียงประชาสัมพันธ์แล้วด้านหน้าตอนนี้มีของดีๆมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นของมี่เองนะผมตอนนี้ก็มีรายการดีๆมากมายของมี่นะฮะผมนี่เรียนเชิญเลย
นี่นะคะ อันนี้เป็นเพื่อนร่วมงาน นี่ เพื่อนร่วมงาน <laughs> ถึงแล้วนะคะ ทุกคนถึงแล้วค่ะ เป็นการเข้างานบ่ายโมงนะคะ นี่เราอยู่ตรงนี้ <laughs> อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้นะ ทุกคน ทุกคนเรามาถึงแล้วนะคะ มาถึงแล้วค่ะ วางของก่อนโอ๊ยตาย
และสำหรับลูกค้าครับผมที่กำลังมองหานาฬิกาพวกสมาร์ทวอทช์นะผมพวกสมาร์ทวอทช์ไม่ว่าจะเป็น
เอาเป็นอย่างเงี้ย มาถึงแล้วนะคะ
Garmin Suunto แล้วก็
ฮะ
Fitbit นะผมอยากให้อยู่ด้านในบีเทแล้วนะครับ
โอเคโอเคป๋า โอเคค่ะข้างนอกร้อนมากนะคะ
เรียนเชิญเลยนะที่เคาน์เตอร์ Garmin Suunto Fitbit มีโปรโมชั่นดีๆ
ข้าง นอกร้อนมากว่ะเอ๊ะเดินมาใช่ค่ะเดินมา
มากมายรอคุณลูกค้าอยู่นะเมื่อลูกค้าซื้อถือเสื้อคอซีคิวอาร์รองเท้าสุมาเสร็จแล้วนะผมหันหลังมาดูด้านหลังนะฮะ
ถึงแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตทำงานก่อนนะคะเดี๋ยว เจอกันตอนพักเบรก โอเค
มองหานาฬิกาประจำกาย
เดี๋ยววันนี้เราจะร่วมจับฉลากกับเพื่อนๆของขวัญปีใหม่นะคะ เพื่อนร่วมงานนะคะ นี่นะคะ ของ Madam Sri อะไรไม่รู้ เขาบอกว่าเขามีกฎบอกว่า ของขวัญประมาณหนึ่งร้อยบาท บอกว่าของขวัญประมาณหนึ่งร้อยบาท แต่ว่า Madam Sri ไม่ได้ซื้อนะคะ แต่ว่า Madam Sri มีรางวัลพิเศษสำหรับเพื่อนๆนะคะ นี่ ทุกคนคะก็ กินข้าวก็ใช้เวลาก็ รีบนะคะ ก็แต่จริงๆแล้วก็ต้องพักประมาณเอ่อพักเบรกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ แต่ว่าเพื่อนร่วมงานโทรมาตามนะคะ ลูกค้ารอที่บูธเนาะ ก็เดี๋ยวลูกค้าจะซื้อลำโพงเพิ่มนะคะ ก็ เดี๋ยวต้องลงไปแล้วค่ะ ก็รีบจัดการตรงนี้แล้วก็ เอ่อรีบลงไปแล้วก็ นั่นแหละ ไป <laughs> ทำเป้าให้ได้นะคะ แล้วก็ make commission ถ้าเกิดทำเป้าได้ตามยอดขายที่บริษัทกำหนดก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะ ก็นั่นแหละชีวิตของคนทำงานเนาะ ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวา ในขณะที่คนอื่นเขาก็ เอ่ออาจจะกำลังเฉลิมฉลองกันอยู่ ก็ เรียกว่าอะไร กำลังแบบส่งท้ายปีเก่าอะไรเงี้ย แต่ว่าคนทำงานก็ต้องเป็นแบบนี้นะคะ ก็
ก็เวลาของคนไม่เท่ากันเนาะ ก็นั่นแหละ อันไหนที่เราพอแบบ ก็สู้กันไป ก็สู้ ๆ กันไปก่อนนะคะ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวกลับลงไปทำงานต่อค่ะ เจอกันค่ะ
ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ เวลาประมาณ อ่าสองทุ่มสิบเอ็ดนาทีนะคะ ก็ มหกรรมการขายครั้งยิ่งใหญ่เรียนอยู่ตรงนี้นะแม่เรียนอยู่ตรงนี้นะ มหกรรมการขายครั้งยิ่งใหญ่ สังเกตว่าตอนนี้ขายของหมดเชลฟ์แล้วนะคะ อันนี้เป็นผู้จัดการแผนกนะคะ เดี๋ยว พี่เขาจะทำงานวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ แล้วก็อยู่ด้วยกันมาเกือบสองปีนะแม่เนาะ
อ่าเกือบสองปีค่ะใช่
สองปีนะคะ ก็นั่นแหละ ก็นั่นแหละ สองปีแล้วก็นั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนางจะปลดเกษียณ
ถึงเวลาต้องไป
ก่อน เขาคิดคิดว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะพี่บุ๋ม early early ใช่ค่ะ
Early
แล้วก็ ก็จะอยู่ด้วยกันแค่อีก กี่ชั่วโมงเนี่ย อีกสองชั่วโมง
ชั่วโมงครึ่ง
สองชั่วโมงชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็นั่นแหละนะขอบคุณขอบคุณพี่บุ๋มมากนะคะสำหรับทุกอย่าง
จ้า
อันนี้หนูทำวิดีโอลง YouTube นะ
พี่ก็ขอบคุณเอที่อยู่ทำยอดขายได้ดีของมาเชล
<laughs> ขายของหมดเชลฟ์
ขอให้ยอดขายปัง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 
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อ่าอย่าง โอเค
ทุกคนคะ ก็หลังจากที่เราเหนื่อยกันมาทั้งวันนะคะ ย้ำนะวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดมกราคม เออ no <laughs> เอาใหม่นะคะ หลังหลังจากที่เราเหนื่อยกันมาทั้งวันนะคะ ก็สามสิบเอ็ดธันวาคมนะคะ พนักงานก็ ทำงานกันอยู่นะคะ ก็ หลังเลิกงานไม่ใช่หลังเลิกงานสิ ก็อีกสักพักหนึ่งประมาณสักสามทุ่มแล้วนัดกันเราจะมาจับของขวัญ เฉพาะพนักงานขายนะคะ ในแผนกนะคะ เราจะจับของขวัญกันนะคะ นี่นะคะ ของ Madam Sri ก็อยู่ในนี้นะ ของ Madam Sri ก็อยู่ในนี้นะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะได้อะไรสักครู่หนึ่ง ถึงเวลาแล้วนะคะ ทุกคนถึงเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นรางวัลกันว่าเราจะได้อะไรนะคะ ถึงเวลาแล้ว
ดีๆเดี๋ยวน้ำเดี๋ยวน้ำปลาผมแตก
ถึงเวลา รออ่ะรอ รอ รอก่อน
ไหนของ ของพี่อยู่ไหนวะ
ไหนของพี่อ่ะ
ผมผมว่าไหนเนี่ย
เดี๋ยวก่อนสิรอ รอเพื่อน
ใครใส่น้ำใครใส่น้ำปลามาเนี่ย
ไม่ลองดูลองดู
มีน้ำปลาด้วยเหรอ
ลองดูของพี่นิกอ่ะอันไหน น้ำปลาน้ำปลา
นี่นี่
ดูดูข้างล่างก่อน
คืออะไรอ่ะ
เก้ามิล เก้ามิล
นิกกี้เก้ามิล
รู้ได้ไงวะรู้ได้ไงวะ
นิก
รู้ได้ไงวะ
นิกกี้เก้ามิล เดี๋ยวรอก่อน รอก่อน รอพร้อมกัน รอพร้อมกันนะคะ รอเพื่อนๆ เดี๋ยวเรารอเรารอทุกคนพร้อมก่อนนะคะ ก็สักครู่หนึ่ง
ยายหน่อยก็ยายเอ
ต้อง
เราเราคนสุดท้ายเหรอเราไม่มีสิทธิ์เลือกเหรอ
เดี๋ยวก่อน ต้องเรียงตามอายุปีเกิดเหรอเธอ ใช่เหรอ
เอาเลยจับจับจับ
จับแล้วนะคะจับแล้วทุกคนจับแล้ว
เราแล้วเราแล้ว
คุณยาย
เปิดเปิดเลขอะไร
คุณยายได้เบอร์
สิบเอ็ดสิบเอ็ดใครวะ
เบอร์สิบเอ็ด
Madam Sri ก่อนเพื่อนเลย
เดี๋ยวก่อน
ค่ะ
คุณยายคุณยายจับคุณยายจับคนแรกได้ของมาดาม
ส่งมอบค่ะ
ส่งมอบคุณยายคะ
มอบเลยจ้า
บอกเห็นหน้าคุณยายด้วยคุณยายเปิดค่ะคุณยายต้องเปิดค่ะ ให้คุณยายเปิดนะคะอันแรกเลยนะคะได้บอกตื่นเต้นนะ
ใครใครลองอายุลองจากแกวะ
เปิดยังไง
โอ้ยเปิดค่ะคุณแม่ค่ะเปิดเปิด คุณยายต้องเปิด ของมาดาม คุณลุงคุณคือคือเปิด
เร็วเร็วเร็ว ทุกเลยอ่ะ
ฟุกเลยของยายมาดาม
นี่ร้านหนูนะ
โอ้ยโทษโทษ
อันแรกเลยได้ของ Madam Sri ในนี้ก็จะแบบว่า
เขามาแบบไซส์เดียวกันเลยอ่ะสามคน
แตนตะเรน แตนตะเรน
เรนว่า
อ่านค่ะ
อ่านค่ะ
อ่าน มันเป็นแค่สุนทรพจน์แค่นั้นแหละยาย
ติดต่อรับรางวัล
ติดต่อรับรางวัลที่
โอเค อันนี้นะคะคุณยายได้ของมาดามนะคะรางวัล รางวัลรางวัลอันนี้นะคะสามร้อยเก้าบาทค่ะต่อไปเป็นมาดามนะคะของเราจับ
มาดาม
ต้องโคเลไหมต้องโคเลไหมโอเคต้องโคเล
มาดามอย่ามองสิคะ
อ่ะได้แล้วได้แล้ว
ว่า
เบอร์แปดเบอร์แปด เบอร์แปด
เดือน
เดี๋ยว
เบอร์แปดออกแล้วเร็ว
จะได้ขวดน้ำปลาเหรอ คือขวดน้ำปลา
ๆมาส่งมอบค่ะ
ได้เบอร์แปดค่ะ
ส่งมอบค่ะ
ขอบคุณค่ะถ่ายแล้วค่ะโอเค ไป
เปิดไหม
เดี๋ยวเราจะแกะเลยเบอร์แปด แกะเลย ไม่เป็นไรค่ะเล็กๆน้อยๆ
เฮ้ยพี่มุกมุกพี่โดนอะไรวะ พี่หมาใส่อะไรโรเล็กเหรอ
เฮ้ยมันจะมีรางวัลรองอีกนะเธอ
ของผมเลยพี่
เออมาลอง แกะเลย ยังไม่รู้เป็นอะไรนะคะก็เดี๋ยวลองแกะ นี่นะคะทุกคน อันนี้คืออะไรเอ่ย โอ้ อันนี้นะคะ เออ ดีดี เอ้ย มีตังค์ด้วย ทุกคน มันเป็นปากกานะ แล้วมันมีตังค์ ทุกคน มันมีมันเป็นปากกานะ แล้วก็มีตังค์ด้วย นี่ มีตังค์ด้วย เบอร์แปดของพี่คนนั้น เบอร์แปดของพี่คนนั้น แล้วได้ตังค์ ได้ตังค์ด้วย นี่ นี่ค่ะ Madam Sri ได้ ได้ตังค์ด้วย ค่ะ ก็ทุกคนคะ ก็เดี๋ยวจะเลิกงานแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มสามสิบห้านาทีนะคะ ก็ทั้งวันเนาะ ตั้งแต่เริ่มงานตั้งแต่บ่ายโมง เริ่มงานตั้งแต่บ่ายโมงนะคะ แล้ววันนี้เลิกสี่ทุ่มนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกปีนะคะ ก็ถามว่าเหนื่อยไหม ก็เหนื่อย แต่ว่าก็มีความสุขกับการทำงานนะคะ เหนื่อยแต่ว่ามันก็มีความสุขกับการทำงานนะพี่เนาะ แต่ว่าทำยังไงได้ ก็หลายๆคนก็กำลังเฉลิมฉลองอยู่ในขณะที่เราก็กำลังทำงานอยู่ ก็คืออยากถ่ายทอดชีวิตให้ดูว่าจริงๆแล้วว่าเราทำงานก็จริงนะคะ เรา เราไม่มีเวลาก็จริง แต่เราก็สามารถมีความสุขได้นะคะ ก็ตามอัตภาพ มีความสุขได้ตามอัตภาพก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอ อันที่จริงมันอยู่ที่ว่าเราจะมีวิธี เขาเรียกว่าอะไร มีวิธีจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกยังไงบ้าง แล้วก็เราไม่ต้องไปคิดว่า เออ เราทำงานนะ เราไม่มีเวลานะ เรา เราไม่สามารถที่จะ เอ่อ ไปดื่มไปกินได้เหมือนกับคนอื่นอะไรเงี้ย ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าเนี่ยแหละ เป็นการสร้างความสุขเล็กๆในที่ทำงาน เป็นอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข สักพักหนึ่งก็จะเลิกงานแล้วก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ นั่นแหละเนาะ ก็นั่นแหละ สี่ทุ่ม แล้วก็มีเวลาสองชั่วโมงก่อนที่จะ เอ่อ ข้ามไปถึงวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะเป็นวันขึ้นปีใหม่แล้วนะคะ ก็นั่นแหละ ก็รอเวลา ทุกคนคะ เดี๋ยวเราจะเลิกงานแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สามทุ่มห้าสิบหกนาทีนะคะ ก็เดี๋ยวอีกประมาณสี่นาทีเราก็จะได้เวลา แต่ว่าต้องต้องอยู่ก่อนนะคะ นั่นแหละเนาะ เดี๋ยวเราเลิกงานกันค่ะ
ชมบรรยากาศ
ความร่วมมือจากพนักงานทุกท่านช่วยตรวจดูความเรียบร้อยของปลั๊กไฟและวาล์วแก๊สตามตำแหน่งของตนอีกครั้งก่อนออกจากพื้นที่เพื่อความปลอดภัยและป้องกันการเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับบริษัทของเราด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
คาลานจอดรถนะ
ผัดวิดีโอปะเจ้าโอ้ยหักเนาะเดี๋ยว นี่ไง มันละเงินเด้ เจ้าจึงไหนกันบ่รู้ แล้วมา ตรงท้าย
โอเค มิสเตอร์นะคะ
ใช่
มิสเตอร์ฟราเอล รุ่นน้อง ทำงานร่วมกันมากี่ปีนะฟราเอล
สองสองกว่าใช้เขากว่ากว่า
สองปีเนาะ สองกว่าเนาะ
ใช่
you quit job แล้วใช่ไหม
<laughs> ไกลแล้ว
you นั่นแหละ
เนี่ย อยู่ไปลาออกเลย
เวลาออกแล้ว เวลามันต้องมีวันสิ้นสุด
ใช่พี่
โชคดีนะ
แต่วันนี้ผมอะฉีดซีโนฉีดอะไรวะเอสตราเซเนกา
อ่าฮะ
ไข้ขึ้นสี่สิบองศาใช้เวลา
โอเค ขายดีเลยวันนี้ขายดีขายดีมากๆเลย
เข้ากี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
ขายจนหมด อุ้ยทะลุทะลุแบบเกินแบบ
ไม่จริงเหรอ
โอ้ยเกินไปเจ็ดหมื่นกว่าบาทจะเกินแบบเยอะมากอ่ะ
งั้นก็ร้อยยี่สิบเลย
เกือบร้อยยี่สิบร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์จริงๆอ่ะกะว่าจะเก็บไว้พรุ่งนี้
อ๋อโอ้ย เฮีย
กะไว้เก็บพรุ่งนี้นะแต่ลูกค้าบอกว่าต้องเอาอ่ะต้องเอาก็คือโอเค
ไม่ประเด็นประเด็นคือของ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 แม่ไม่มีให้อีกสักตัวถึงจะได้ร้อยยี่สิบถูกปะ
เออไม่มีใช่
ไม่มีจะได้ปะ
จะได้อยู่ไม่เป็นไร
คุณไม่ขายหูฟังไง คุณเนี่ยคุณคุณเนี่ยเป็นเซียนลำโพงรู้ไหม
ฉันเป็นเซียนลำโพง
แต่คุณไม่เซียนหูฟังไง ผมบอกแล้วคุณต้องมาฝึกกับพี่ต๋อง ผมมาผ่านการฝึกกับพี่ต๋องมาหรือเปล่าหูฟังอ่ะ
ฮะ หูฟังเหรอ
เออ
แต่เซียนลำโพงโอเคไม่เป็นไร
อยากคุณถ้าคุณอยากรู้จักเซียนหูฟังอ่ะให้ไปที่
พี่ต๋อง ไปเลิกงานแล้วเลิกงานแล้วทุกคน เลิกแล้วเลิกแล้ว ภาพไฟแดง เราก็เดินกลับ เมื่อเช้านี้ก็เดินนะคะ เสียงดัง เราก็เดินกลับ ค่ะทุกคน เลิกงานกลับถึงห้องแล้วนะคะ ก็กลับถึงบ้านแล้วนะคะ กลับถึงห้องแล้วอาบน้ำเรียบร้อยนะคะ ซื้อข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าววันนี้ก็จะเป็นข้าวกล่องนะคะ ก็พิเศษวันนี้มีปลาขี้โกด้วยนะ ปลาขี้โกนะคะ ปลาขี้โกหนึ่งตัวนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ วนลูปในวันที่สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ วันสิ้นปีเนาะ กะเบิดมื้อก็อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปนี่แหละก็เบิดมื้อก็ยังค่ำก็เป็นจั่งซี้แหละ มื้ออื่นเช้าก็ข้ามไปเป็นวันที่หนึ่งมกราคมแล้วนะคะ ก็สิเหมือนเดิมตื่นนะคะ เริ่มงานบ่ายโมง ไปทำงานก็กลับก็จะวนอยู่เงี้ยประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ก็บ่มีอิหยังพิเศษก็อยู่ผู้เดียวเนาะพี่น้องใช้ชีวิตอยู่ผู้เดียวก็ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยอย่างที่บอกก็เหนื่อยแล้วก็แต่ว่ามีความสุขเนาะใช้ชีวิตให้มีความสุข ขอแค่เราก็อย่าเจ็บ แล้วก็อย่าเจ็บอย่าป่วย แล้วก็ถึงเราจะบางครั้งก็จะขัดสนบ้างนะคะบอกว่าเออมีเงินใช้แหน่บ่ใช้แหน่ก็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 บ่เป็นหยัง แต่ว่าเราก็เฮ็ดไปนะคะเฮ็ดไปแล้วก็เลี้ยงเจ้าของไปเลี้ยงแม่ไปจั่งซี้แหละค่ะชีวิตก็สิคนเราก็มีเท่านี้แหละนะคะก็เบิ่งเวลาแล้วตอนนี้ก็เวลาประมาณนะคะ หลังจากที่เรากลับมาถึงห้องอาบน้ำแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณสี่ทุ่มสี่สิบแปดนาทีสี่ทุ่มสี่สิบแปดนาทีนะคะก็อีกประมาณอ่าหนึ่งชั่วโมงกับอีกสิบสองนาทีก็จะไปถึงวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแล้วนะคะก็จะเป็นวันขึ้นปีใหม่แล้วนะคะก็ถือโอกาสปิดคลิปแล้วก็ถือโอกาสอวยพรให้แฟนคลับ Madam Sri ทุกคนนะคะ ที่กำลังชมคลิปอยู่ คนที่กำลังติดตามอยู่ หรือคนที่กำลังดูคลิปวิดีโอนี้อยู่ก็ขอให้ทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขในวันส่งท้ายปีเก่า แล้วก็วันต้อนรับปีใหม่นี้ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อขอให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บฮักกันไว้ดีกว่าซังกันข้าวเสร็จแล้วก็นี่ค่ะก็สิกินข้าวนะข้าวก็สิประมาณนี้เนาะสั่งข้าวมาแล้วก็อ่ากินข้าวเสร็จแล้วก็จะอ่ารอเวลานะคะ ก็อาจจะมีการแบบว่าสวดมนต์ข้ามปีนิดหน่อยนะคะอ่านฟังก็ดูโทรศัพท์แล้วก็อาจจะสวดมนต์ข้ามปีคิดไว้ตั้งใจไว้ไว้แล้วว่าสิตรวจสวดอิติปิโสนะคะ จะลองดูเป็นปีแรกเลยที่ตั้งที่ตั้งใจไว้ว่าจะสวดมนต์ข้ามปีนะคะ ก็ทำเท่าที่เราทำได้ทำเท่าที่เราเข้าใจนะคะ ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีเนาะแล้วก็บ่ดื่มแอลกอฮอล์เด้อพี่น้องเด้อ Madam Sri เซาดื่มแอลกอฮอล์แล้วงดแอลกอฮอล์แล้วก็เป็นปีแรกที่ no แอลกอฮอล์นะคะบ่มีแอลกอฮอล์เลยนะคะ โอเค ขอบคุณหลายๆที่กดติดตามช่อง Madam Sri นะคะ พี่น้องสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อน หวังว่าพี่น้องสิอ่าติดตามกันไปเรื่อยๆแล้วก็ให้การสนับสนุนอ่า Madam Sri ไปจั่งซี้ตลอดนะคะ โอกาสหน้าฟ้าใหม่เราจั่งมาเบิ่งกันใหม่ว่า Madam Sri สิมีหยังมาให้พี่น้องปองปายได้รับชมแล้วก็เดี๋ยวเอ่อสิมีอิหยังนำเสนออีกนะคะ ก็ในแง่มุมใดก็เราจั่งมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนเว้าวนไปวนมาหิวข้าวเดะนี่หิวข้าวอีหลีนะคะนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามกันมื้อนี้ลาไปก่อนเด้อขอบคุณหลายๆสวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ